เหลืออีกคู่หนึ่งครับ V โชคดีครับ V13 และ V10 ครับน้องนัทและกู๊ดครับ คงจะเคยได้ยินนะครับเขาบอกว่าบรรยากาศของแสงจันทร์ในยามค่ำคืนนี่มีอานุภาพมาก ทำให้ความรักของหนุ่มสาวเนี่ยสุขงอมกันมานักต่อนักทีเดียวนะครับอย่างเช่นเขาบอกว่าในวันลอยกระทงเนี่ยนะครับที่พระจันทร์ขึ้นเต็มดวงเนี่ยคู่รักมักจะรักกันมากขึ้นนะครับคนที่รักกันแล้วก็มักจะแต่งงานกันเลยนะครับและเพลงนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องนัทกับน้องกู๊ดจะเป็นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าติดตามได้ในเพลงรักครับ
นัทจะพากูไปไหนเนี่ย
ใจเย็นๆสิเดี๋ยวก็ถึงแล้ว อีกแป๊บนึงนะ ทาดา กูเห็นอะไรไหม
เห็น
เห็นอะไรเหรอ
ก็เห็นนัทไง
ไม่ใช่
แล้วจะให้คุณเห็นอะไรอ่ะ
พระจันทร์ไง
นัทว่าหน้าคุณกลมเหมือนพระจันทร์เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นัดหมายถึงพระจันทร์บนท้องฟ้านู่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นู่น
เฮ้ย พระจันทร์วันนี้สวยจังเลยเนาะ
ใช่เพราะอย่างนี้ไง นัดถึงพากู๊ดออกมาดู
แล้ว วันนี้นัดจะพามาดูแค่พระจันทร์เหรอ
ก็ ถ้ากู๊ดอยากรู้ก็หลับตาสิ
แสงจันทร์นวลผ่อง และพระกอดร่างบนทองเมื่อมองแสงสุขอุรา
เดือนส วยสว่างพรากตา ฟ้าชื่นมา จันทราจึงคิดทุกคืน
เห็นนภาสมรัก หวั่นใจนักเกรงรักไหล ไม่ชื่น
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครทราบนักรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดไฟไม่มีสิ่งใดมาเทียบที่รัก
ครึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นะ
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเหลือ คำเฉลยดังโปรยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่ง ไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่งอย่างนี้ หัวใจ ยังได้ ใจ
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เพ้อรำพันแต่คำรัก
V13 และ V10 ครับนัทและกู๊ดครับเชิญคุณชมพูครับ
เหมือนดูซีรีส์เกาหลียังไงไม่รู้ มันหวานหวานนะครับ อันนี้คงจะต้องขอเอ่ยเหมือนเมื่อวานที่พี่เข้าไปในบ้านแล้วก็บอกนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการร้องเพลงและการแสดงคือการทำให้คนเชื่อ วันนี้พี่เชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับเชื่อพี่เองก็เชื่อนะครับ น้องนัทเป็นคนที่มีเสียงเพราะมากนะครับแล้วก็การเอื้อนเนี่ย เอื้อนได้ดีมากด้วยเหมือนกันนะครับ อ้อขอโทษ น้องกู๊ด <laughs> ขอโทษขอโทษน้องกู๊ดครับแล้วก็ขึ้นเพลงได้เพราะมากนะครับสำหรับน้องกู๊ดที่ร้องขึ้นเพลงแสงจันทร์นวลพอมีความรู้สึกว่าพอขึ้นเพลงเพราะเนี่ย อารมณ์คนก็จะคล้อยตามไปนะครับก็อยากจะบอกว่าสำหรับวันนี้น้องกู๊ดร้องได้ดีมากเอื้อนได้ดีมากนะครับ ที่ต้องชมน้องนัทด้วยก็เพราะว่าเวลาที่ร้องกับคนที่ร้องดีแบบน้องกู๊ดเนี่ย แล้วพูดตรงๆก็คือว่านัทร้องยังสู้น้องกู๊ดไม่ได้แต่ความเชื่อในใจทำให้เราสามารถแสดงออกมาได้อย่างกลมกลืนแล้วก็คนดูก็เชื่อด้วยนะครับก็ขอชมว่าดีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ปังครับ
ครับโชว์นี้นะครับทำให้ที่ธันเดอร์โดมวันนี้นะครับเต็มไปด้วยไอแห่งความรักจริงๆเลยนะครับ น้องกู๊ดนะครับ เพลงนี้ตั้งแต่ฟังมาหลายๆโชว์หมายถึงทุกๆเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้น้องกู๊ดร้องได้ดีมากครับ น้องกู๊ดทำความเข้าใจกับเพลงดีมากนะครับแล้วก็พี่ตอนแรกพี่คาดไม่ถึงเลยนะครับว่าจะมีเขาเรียกอะไรมีความสามารถในการร้องเพลงแบบนี้ได้นะครับเยี่ยมเลยครับน้องกู๊ด ส่วนน้องนัทนะครับ เหมาะกับเพลงนี้มากๆนะครับความถนัดของน้องนัทหมายถึงว่าวิธีการร้องวิธีการเปล่งเสียงแบบน้องนัทเนี่ยนะครับเหมาะกับการร้องเพลงแบบนี้มากๆนะครับเห็นด้วยกับพี่ชมพูนะครับว่า เหมือนดูซีรีส์เกาหลีแต่ว่าพระเอกเป็นเกาหลีส่วนนางเอกเป็นญี่ปุ่นนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับน้องนัทน้องกู๊ดครับ ถ้าพูดถึงอารมณ์ความหวานเนี่ยหวานมาก นะ พี่รู้สึกว่าแบบเราสามารถสื่ออารมณ์ตรงความหวานนี้ออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสียงร้อง ของน้องกู๊ดถือว่าทำได้ดีมากนะครับในเรื่องของการใช้เสียงลูกคออาจจะมีหลุดๆนิดนึงก็เป็นธรรมชาติของนักร้องนะครับวันนี้อาจจะเสียงแหบไปนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของน้องนัทนะครับเพลงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเพลงคู่สมัยก่อนเนี่ย ผู้ชายจะต้องเสียงต่ำพอสมควรเสียงน้องนัทเรนอาจจะต่ำไม่ลึกพอแต่วันนี้เนี่ยการที่ทำให้เราได้ร้องเสียงต่ำอย่างนี้เนี่ยมาทำให้เรามีเนื้อเสียงมากขึ้นแล้วเสียงก็หล่อนะครับนอกจากหน้าหล่อแล้วยังเสียงหล่อ ก็ ขอถามนิดหนึ่งเมื่อกี้ตอนต้นนี่จูบจริงป่ะ ไหนทำอีกทีสิ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับโชคดีนะครับนัท V13 และกู๊ด V10 ครับ